อ่านี่แหละครับ เรามาดูคนโกเรียเขา มายืนเชียร์เป็นยังไงบ้างครับนี่เขาไปให้กำลังใจ อันนี้ทีมทีมไทยของเรานะครับ เราเป็นกองเชียร์ครับมาสร้างสีสันความบันเทิงให้กับชาวเกาหลี อ่าน่ารักน่ารักนะครับ อ่าส่วนผมเนี่ยบัวลอยง้อป่ากองเชียร์ทีมชาติไทยเห็นขี่ม้าอยู่นี่คุณสามารถแขนควงครับ แล้วที่ตีกลองนั่นก็คือบุญล้ำปริญญาวีระวงศ์ เออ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  เซอเซอ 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 เออเออเออ อ่าน่ารักทั้งนั้นเลยครับชาวเกาหลีทุกคนน่ารักน่ารักหมดเลยครับ ไทยแลนด์สู้สู้